โอ้โห สวนสเปนนะคะ มี อะไรน่าสนใจเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆของ ประเทศสเปนค่ะ เวลาขณะนี้ก็ โอ้ เกือบสิบโมงเช้านะคะเพื่อนๆ โอ้ เมื่อกี้เห็นคนเจ้าของบ้านนะคะ เขานั่งเหมือนกับนั่งหลับตานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห สวยค่ะเพื่อนๆ จะเก็บภาพไว้เป็น อนุรักษ์อนุสรณ์เนี่ย สวยจริงๆนะคะ ทีนี้ โอ้โห ดู ดูเขามีความแบบเงียบสงบนะคะเพื่อนๆ ชีวิตของเขาแบบเงียบสงบค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ โอเค โทรศัพท์ใช้มาก เออ อีกเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งน่ะ มันใช้นานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ใช้มากๆก็ไม่ได้ค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมากนะคะเพื่อนๆที่นี่อ่ะ อันนี้คุณนายตื่นสายนะคะ <laughs> อันนี้คุณนายตื่นสายค่ะ โอเค เดินไปเดินมารู้สึกจะหิวข้าวนะคะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ก็เป็น ยามเช้าเช้า ส่วนมากจะมีแต่คนมีอายุนะคะ คนเกษียณมาอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทุกเช้าเขาก็ เอ่อ บางคนเขาก็มาคนเดียวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เขาก็มาเจอเพื่อนมาเจอฝูง มาหาเพื่อนใหม่ที่นี่ แล้วผลสุดท้ายเขาอยู่นานๆเขาก็จะเป็นคนโลคอลค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็น โอ้ สวยมาก ว้าว ว้าว เกิดมาไม่เคยเห็นไอ้แครกเตอร์เป็นดอกนะเนี่ย ว้าว ว้าว สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ อ้า ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ว้าว โอ้โห เดี๋ยวต้อง ต้องถ่ายรูปก่อน